สวัสดีค่ะ พบกับพริกในรายการเคล็ดไม่ลับกับคนรักสุขภาพอีกแล้วนะคะ สนับสนุนโดย ManNature น้ำมันมะพร้าวบริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วันนี้นะคะมีเมนูเด็ดก็คือเกี่ยวกับไข่ โดยใช้น้ำมันมะพร้าวประกอบอาหาร ต้องไปถามเชฟใจดีคนนี้ค่ะ ภรรยาสาวคนสวยของพี่ชัชวาลชาติสุทธิชัยของเราแม่ตุ่นนั่นเองขอต้อนรับแม่ตุ่นค่ะ สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีเมนูไข่
ค่ะ
บำรุงร่างกายอีกแล้ว ชื่อว่าเมนูอะไรคะ
ง่ายๆค่ะ ไข่เค็มดาวทรงเครื่องค่ะ ไข่เค็มเนี่ยไข่ขาวมันจะเค็มมาก
อือฮึ
เพราะเราแก้ความเค็มของไข่ขาวด้วยการใส่เครื่องปรุงลงไปให้มันเค็มน้อยลง
อือฮึ
เพราะนั้นเคล็ดลับของเมนูนี้ก็คือว่าห้ามใส่ซีอิ๊วน้ำปลาใดๆเด็ดขาด เป็นไข่เป็ดที่ไข่เค็มธรรมดาที่ยังดิบอยู่นะคะ
อือฮึ
ยังไม่ทำยังไม่ต้มสุก แล้วเราก็เอาหมูเนี่ยมาปรุงเครื่องนะคะก็ใส่กระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะคลุกแล้วก็หมักหมูลงไป
อือฮึ
แล้วก็เอาหมูเนี่ยมาแทนที่ไข่ขาวรอบๆ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พอใส่น้ำมันลงไปแล้วนะคะ น้ำมันมะพร้าวเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ความหอมนี่เรียกว่าไม่แพ้น้ำมันพืชอื่นๆเลย นี่หน้าตาน่ารับประทานแล้วนะคะแม่ขนาดยังไม่เสร็จนะ
ใช่ใช่
เออ
อร่อยค่ะ
สูตรเด็ดจริงๆเลย
ที่จริงคล้ายๆปูจ๋านั่นแหละค่ะ เพียงแต่ว่าเราไม่ไปทำให้มันซับซ้อนด้วยการต้องไปใส่ในกระดองปูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เครื่องปรุงนี่ใกล้เคียงกันเลย
เนาะ ค่ะ เราไม่ต้องทำน้ำมันแบบให้มันเพิ่มให้มันท่วมเลยไม่ใช่นะคะแม่
ไม่ต้องเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมันมากเลยนะคะ
ค่ะ
น้ำมันแค่พอเคลือบกระทะเท่านั้น
เห็นบอกสมัยก่อนนี่เขาใช้น้ำมันมะพร้าวกันทั้งนั้นแหละ
ใช่ค่ะ เพราะว่าภาคใต้นะคะมะพร้าวเยอะทุกคนมีมะพร้าวอยู่ในบ้าน เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอาหารที่ไม่ต้องไปหาซื้อจากตลาดเลยนะคะ
อืม
สามารถมาทำเองได้
อืม
แล้วก็ที่จริงวัฒนธรรมอาหารของคนไทยเนี่ย คนไทยอาจจะทานมะพร้าวด้วยกะทิหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะนะอ่า
ใช่ค่ะโอ้ชอบกินมากเลยบัวลอย
อ่า ใช่การใช้น้ำมันมะพร้าวนี่ ถ้าสมัยก่อนเราอาจจะกังวลว่ามันมีกลิ่นนะคะแต่ว่าน้ำมันที่ทำออกมาด้วยวิธีสกัดเย็นแบบนี้ไม่มีกลิ่น
ค่ะ
อันนี้มันจะเค็มหรือไม่เค็มขึ้นอยู่กับไข่เค็มของเรานานไหม
เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ อีกหนึ่งเมนูคุณภาพนะคะ อาหารจานอร่อยอร่อยแล้วก็สามารถทำได้ง่ายๆค่ะ สูตรแม่ตุ่นนั่นเองนะคะ โดยใช้ผลิตภัณฑ์น้ำมันมะพร้าวของเรานะคะ ก็คือ mannature Coconut Cooking Oil ค่ะด้วยความปรารถนาดีจากน้ำมันมะพร้าว mannature เพื่อสุขภาพของคุณและครอบครัว